Chapter 3: The Power for You.
ทุกวันคุณใช้พลังในการทำงานหนักแค่ไหน คุณคิดว่าคุณทุ่มเทให้กับงานหนักไปไหม คุณเหน็ดเหนื่อยและท้อแท้กับงานของคุณหรือเปล่า คุณทำแบบนี้เพื่อใคร เพื่อตัวคุณ หรือเพื่อคนที่คุณรัก อนาคต มีไว้เพื่ออะไร เราต้องสู้กับปัจจุบัน เราทำเพื่อใคร เพื่อคนที่อยู่ข้างหลัง
พระ คลองเปียะ
เพื่อคนที่อยู่ข้างหน้า หรือบางคนที่สู้เพื่อคนอื่น
ครับทุกคนไปต้นหญ้าต่างๆที่เรา
ที่ไม่รู้จัก
สำหรับอุปกรณ์เนี่ยผมเตรียมมาให้
เขาว่ากันว่าแทรกเตอร์ที่ดีต้องมีพลัง พลังที่จะถูกส่งต่อแก่เรา พลังที่ทุ่มเท และใช้พลังกับวันนี้อย่างเต็มที่
น้ำส้มควันไม้
พลังที่จะฝ่าฟันอุปสรรค พลังที่จะสร้างความหวัง พลังใจที่ไม่ยอมแพ้ พลังที่จะดูแลคนที่เรารัก พลังเพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่า
กันหน่อยว่าทำ
เราเคยมีคำถามหรือเปล่า หยาดเหงื่อที่เราทุ่มเท มันจะสูญเปล่าไหม มันจะไปจบที่ตรงไหน ทุกพลังที่ทุ่มเทจะมีคุณค่า ถ้าเรารู้ว่าเราสู้เพื่อใคร
เป็นไงบ้างครับสำหรับ
ทุกพลังจะมีค่า ถ้ามันทำให้คนอื่นมีความสุข และทำให้เราภูมิใจได้ พลังจะมีค่า ถ้ามันทำให้คนที่เรารักนั้นมีค่า พลังจะมีค่า ถ้าเรารู้คุณค่าของพลัง แทรกเตอร์คูโบต้า L5018 พลังแห่งอนาคต
จะงานนาหรืองานไร่ทำไมต้องเลือก
ใหม่แทรกเตอร์แห่งอนาคตคูโบต้า L5018 ขีดสุดนวัตกรรมที่ทำได้สมบูรณ์แบบ ทั้งงานนา งานไร่ ล้ำหน้าไปอีกขั้นด้วยขุมพลัง 50 แรงม้า แข็งแกร่ง ลุยงานเต็มพิกัด
ผมเลือกคูโบต้า
แทรกเตอร์คูโบต้า L5018 พลังแห่งอนาคต
ใหม่ แทรกเตอร์คูโบต้า L5018 แทรกเตอร์ขนาด 50 แรงม้า พลังแห่งอนาคต พลังแห่งมืออาชีพ ตอบโจทย์ทั้งงานไร่และงานนา เครื่องยนต์ขนาด 50 แรงม้า ยกระดับความแรง ด้วยระบบการเผาไหม้แบบ Direct Injection ทำให้แทรกเตอร์สามารถทำงานได้อย่างสมบุกสมบัน ตอบสนองทุกความต้องการ ทั้งงานไร่และงานนา ปรับความกว้างของฐานล้อได้ถึง 5 ระดับ รองรับการทำงานได้หลายรูปแบบ ทำให้เกษตรกรสามารถทำงานบำรุงรักษาพืชไร่ต่างๆ มีระยะห่างระหว่างร่องปลูกที่หลากหลายได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลัง ด้วยอัตราทดเกียร์ในแต่ละช่วงที่ถูกออกแบบไว้อย่างเหมาะสม สามารถเลือกใช้ความเร็วได้ลงตัวกับอุปกรณ์ต่อพ่วงที่หลากหลาย ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ ฉุดลากได้อย่างทรงพลัง ถ่ายทอดพลังอย่างสมดุล ลดโอกาสล้อหมุนฟรีระหว่างทำงาน ความเร็ว PTO 2 ระดับที่ 540 และ 750 รอบต่อนาที เพื่อคุณภาพงานที่เน้นเป็นพิเศษ พลังแห่งความคล่องตัวที่สร้างความมั่นใจ ระบบเกียร์เปลี่ยนทิศทาง Synchro Shuttle เดินหน้าถอยหลังได้โดยไม่ต้องหยุดรถ และออกแบบให้อยู่ใต้พวงมาลัยให้พอดีมือ เปลี่ยนเกียร์ได้ง่าย พวงมาลัย power ที่ทำให้เลี้ยวกลับหัวงานได้คล่องตัวเบาแรง พร้อมกับวงเลี้ยวที่แคบ จึงเหมาะกับแปลงนาที่มีขนาดเล็ก หรือพื้นที่ที่ต้องกลับหัวงานบ่อยๆ การออกแบบที่มีความสัมพันธ์ระหว่างน้ำหนัก แรงม้าและความสูงใต้ท้องรถ ทำให้สามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบไม่ว่าจะเป็นงานลุยหล่ม การข้ามคันนาสูง หรือการทำงานในไร่ในหลากหลายขั้นตอนที่สมบุกสมบัน พลังแห่งจินตนาการที่พร้อมสะกดทุกสายตา ฝากระโปรงถูกออกแบบให้มีความสวยงาม โฉบเฉี่ยว และทันสมัย จอแสดงผลข้อมูลแบบ LED ออกแบบให้ผู้ขับขี่สามารถอ่านค่าได้ง่าย ทั้งกลางวันและกลางคืน ไฟหน้าแบบ Multi Reflective ส่องสว่างกว้างไกล อำนวยความสะดวกให้ผู้ขับขี่ในขณะทำงานได้อย่างมั่นใจ ไฟส่องสว่างบริเวณล้อหน้าแบบ LED ทำให้ผู้ขับขี่มีทัศนวิสัยในการทำงานที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเมื่ออยู่ในที่มืด พลังแห่งความทนทานรองรับสภาวะการทำงานที่หลากหลาย ชุดต่อพ่วงอุปกรณ์ 3 จุด แข็งแรงด้วยการออกแบบให้ชุดแขนยกเป็นแบบก้ามปู ทำให้สามารถรองรับน้ำหนักและภาระงานที่หนักได้ดี ช่วยยืดอายุการใช้งาน และลดค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษา ชุดคานล้อหน้าและดุมล้อหน้า ถูกออกแบบมาให้สามารถรับแรงบิดและแรงกระแทกได้มาก แข็งแกร่งทนทานด้วยขนาดคานล้อหน้าที่ใหญ่ และดุมล้อหน้าแบบเฟืองเฉียง โคลนและฝุ่นละอองไม่เข้าสู่ระบบชุดคานล้อหน้าด้วยดุมล้อหน้าระบบปิด ลุยหล่มได้ดีเยี่ยม หมดปัญหาการทำงานในนาน้ำ ท่อระบายไอ ออกแบบให้มีท่อระบายไอที่บริเวณคานล้อหน้า เพื่อลดแรงดันจากอากาศภายใน ลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับซีลและลดความเสี่ยงของการรั่วไหลของน้ำมันบริเวณคานล้อหน้า พลังแห่งความปลอดภัยและความสะดวกสบายมากกว่าเดิม ที่จับบริเวณบังโคลน ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถขึ้นหรือลงแทรกเตอร์ได้อย่างสะดวกสบาย เบาะนั่งมีขนาดกว้างขวาง นุ่มสบาย และช่วยลดความเมื่อยล้าระหว่างทำงาน ตัวล็อกการปรับระดับชุดต่อพ่วงอุปกรณ์ทำให้ง่ายต่อการล็อกตำแหน่งแขนยกขวา หลังจากมีการปรับระดับแขนยกขวา พลังแห่งความพร้อมของอุปกรณ์ต่อพ่วงที่หลากหลายทุกการใช้งาน แทรกเตอร์คูโบต้า L5018 มาพร้อมกับอุปกรณ์ต่อพ่วงมาตรฐานที่ออกแบบมาเพื่อรองรับการทำงานที่สมบุกสมบันอย่างเต็มประสิทธิภาพได้แก่ ผานบุกเบิกตราช้าง รุ่น DP224F Heavy Plus 2 ออกแบบใบจานผานให้มีระยะคมปลายใบเพิ่มขึ้น และยังคงความโค้งลึกของใบจานไว้ ทำให้ความลึกและพลิกกลบวัชพืชเป็นไปตามความต้องการ เพื่อรองรับการทำงานในสภาพดินที่หลากหลาย ผานพรวนตราช้างรุ่น DH2456F Heavy Plus ออกแบบให้เป็นกระทู้แยกสำหรับใบจานแต่ละใบ สามารถเลือกใช้ได้ทั้งแบบ 6 ใบในการไถพรวนปกติ หรือ 5 ใบหากต้องการความลึกและสภาพดินค่อนข้างแห้งแข็งกว่าปกติ ไถพรวนดินได้ละเอียดสม่ำเสมอ ขายหญ้าหรือฟางได้ดี ลดปัญหาฟางหนุน พร้อมชุดคัดท้ายสามารถปรับตั้งได้ เพื่อการใช้งานในหลากหลายพื้นที่ จอบหมุนตราช้างรุ่น RX 183F ออกแบบให้ชุดโครงสร้างมีความแข็งแรงทนทาน ชุดใบมีดมีความหนาถึง 7 มิลลิเมตร ชุด Universal Joint ออกแบบให้มียางหุ้มบริเวณกากบาท ทั้งฝั่งจอบหมุนและฝั่งแทรกเตอร์ เพื่อป้องกันโคลนหรือฝุ่นละอองสะสม ช่วยยืดอายุการใช้งาน โดยมีความเร็วในการทำงานดังนี้ ใบมีดดันดินตราช้างรุ่น FD186F ออกแบบใบมีดให้มีความโค้งมนและมีความสูงถึง 53 เซนติเมตร ทำให้ดันดินได้มาก ได้งานไว เฉลี่ย 655 กิโลกรัมต่อ 1 รอบ พร้อมจุดยึดกับแทรกเตอร์หลายจุดเพื่อการกระจายแรงที่เหมาะสม ชุดสลักโครงใบมีดที่ผ่านกระบวนการชุบแข็งพิเศษ เพื่อเสริมความแข็งแรง ช่วยยืดอายุการใช้งานของจุดหมุนและชุดใบมีดดันดิน ใบมีดดันดินแบบคานบนคูโบต้ารุ่น SD 182 ออกแบบให้คานใบมีดเป็นแบบชิ้นเดียวไร้รอยต่อ ซึ่งมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางถึง 16.2 เซนติเมตร ทำให้มีความแข็งแรงทนทาน รองรับการทำงานที่สมบุกสมบัน พร้อมการออกแบบจุดหมุนของคานใบมีดให้ต่ำเพื่อการดันดินได้เต็มประสิทธิภาพ โดยสามารถดันดินได้เฉลี่ย 630 กิโลกรัมต่อ 1 รอบ กระจายแรงกระแทกจากการทำงานได้ดี สลักยึดใบมีดถูกออกแบบให้ลดการโยกหรือสั่นสะเทือนทั้งแนวดิ่งและแนวนอน ช่วยลดเสียงรบกวนขณะทำงาน นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์ต่อพ่วงพิเศษที่หลากหลาย ออกแบบมาเพื่อทำงานร่วมกับแทรกเตอร์คูโบต้าโดยเฉพาะ อุปกรณ์ต่อพ่วงพิเศษเหล่านี้จะช่วยตอบสนองความต้องการของเกษตรกรในการทำงานทั้งงานนาและงานไร่ อุปกรณ์ต่อพ่วงพิเศษสำหรับงานนาได้แก่ คลุกหมุนตราช้าง รุ่น RH 241เครื่องอัดฟางตราช้าง รุ่น HB 130 Plus อุปกรณ์ต่อพ่วงพิเศษสำหรับงานไร่ได้แก่ จอบหมุนสำหรับดินแห้งตราช้าง รุ่น RZ 180เครื่องปลูกอ้อยตราช้าง รุ่น SP 420เครื่องฝังปุ๋ยตราช้าง รุ่น SF 440และ SF 440 Pro เครื่องพ่นอเนกประสงค์ตราช้าง รุ่น BS 350เครื่องคีบอ้อยตราช้าง รุ่น SGB 470 เครื่องปลูกมันสำปะหลังตราช้าง รุ่น CP 100และ CP 100F ชุดบุ้งกีคูโบต้า รุ่น LA 588เครื่องตัดหญ้าตราช้าง รุ่น SX 145เครื่องหว่านปุ๋ยคูโบต้า รุ่น FS 300และทั้งหมดนี้คือความสมบูรณ์แบบของ Tractor Kubota L5018 พลังแห่งอนาคต
สัญญาจะพัฒนาหาวิธี พาคูโบตาไปรับใช้ทุกพื้นที่ มาหาผมเด้อน้องพี่ ที่คูโบตาเลาเจริญ